สมเด็จพระธีรญาณมุนีกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดเทพศิรินทราวาส เป็นองค์ประธานการประชุมมหาเถรสมาคม ครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคม พร้อมด้วยนายสิบบวรแก้วงาม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ คณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ร่วมมีการประชุม ณ ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ภายหลังการประชุมนายสิทธามนหงส์ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ในฐานะโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินำแถลงผลการประชุมในประเด็นที่น่าสนใจ
เห็นชอบแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้น
โดยกล่าวว่าที่ประชุมได้พิจารณาเห็นชอบเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่ง
ษาเจ้าคณะภาคที่ จำนวน 3รูปต่อไปนี้ครับ
ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ
พระเทพ
ผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงและที่ประชุมยังเห็นชอบงดการเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลในเดือนมกราคม 2565 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19
ช่วยเจ้าอาวาสวัดสามพระยา รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดสามพระยา พระราชพัชรามานิต เจ้าอาวาสวัดบุญญาวาสอำเภอบ่อทองจังหวัด ชลบุรี เรื่องนอกระเบียบวาระในวันนี้ได้มีมติเห็นชอบแต่งตั้งดังต่อไปนี้ครับ เห็นชอบแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค2จำนวน2รูปดังนี้ครับ 1. พระเทพวิสุทธิโสพล เจ้าอาวาสวัดราชคฤห์วรวิหารกรุงเทพมหานคร 2. พระธรรมปิฎกเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เห็นชอบแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคที่ 13 จำนวน3รูปดังต่อไปนี้ครับ พระเทพวิสุทธดิลก ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสามพระยา รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดสามพระยา พระราชพัชรามานิต เจ้าอาวาสวัดบุญญาวาสอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี พระราชวชิรธรรมวิธาน เจ้าอาวาสวัดป่าวชิระบรรพตอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีและพระราชวชิรยานเจ้าอาวาสวัดมาบจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดระยอง เห็นชอบและแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ 1. พระครูอรุณวราไสยเจ้าอาวาสวัดแจ้งและเจ้าคณะอำเภอมหาราช ที่เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระครูเกษมรัตนากร เจ้าอาวาสวัดไตรรัตนารามเจ้าคณะตำบลกองดินเขต1เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแกลงจังหวัดระยอง และพระครูประพัฒน์โพธิคุณ เจ้าอาวาสวัดป่าหวาย เจ้าคณะตำบลหนองบัวเขต2เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง และสุดท้ายครับ เห็นชอบและแต่งตั้งพระมหาปัญญาโคสทินโน เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางพระวรวิหารจังหวัดชลบุรีทำหน้าที่ฝ่ายปกครองครับ
สำหรับในเรื่องการปกครองคณะสงฆ์นะครับที่ประชุมได้มีการเสนอแต่งตั้งนะครับ ให้พระครูพิทักษ์สุวรรณากรนะครับ <coughs> เจ้าวาด วัดสุวรรณากรตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีและเจ้าคณะตำบลบ่อทองเห็นสมควรยกย่องเชิดชูให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอหนองจิก ครับและสำหรับเรื่องทางด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ ที่ประชุมนะครับ ได้เสนอขอความเห็นชอบงดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลในวันที่ 28 มกราคม 2565 นะครับ <coughs> ตามที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ ในประเทศไทยมีแนวโน้มการแพร่ระบาดเพิ่มสูงขึ้นนะครับกอบกับกระทรวงมหาดไทยได้มีโทรสารในราชการกระทรวงมหาดไทยนะครับถึงปลัดกรุงเทพมหานครและผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดแจ้งคำสั่งขยาย เวลาการบังคับใช้มาตรการควบคุมโรคและป้องกันโรคได้แก่การห้ามกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคกิจกรรมการรวมกลุ่มของบุคคลที่สามารถจัด ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตออกไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 นะครับจึงเห็นควรงดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในวันที่ 28 มกราคม 2565 นี้ครับผม